กราบนมัสการและขอโอกาส พระเถรานุเถระเจริญพร มายังญาติธรรม ศิษยานุศิษย์แล้วก็ ประชาชนที่สนใจในการเข้าฟังในครั้งนี้ทุกท่าน หลวงพ่อเขียนท่านก็พูด แล้วก็ท้ายสุดเสียงก็เริ่มหมด เรามารวมตัวกัน ชาตการ ร้อยปี ปรมาจารย์ การเจริญสติปัฏฐานอีสานตอนบนหลวงปู่เทียนจิตโตโพ หลายที่ ที่จัดกัน กรุงเทพมีประมาณพันคนเชียงใหม่มีประมาณสามร้อยคน ที่นี่ประมาณสี่ร้อย หนาตา แล้วสิ่งที่ หลวงพ่อเขียน ท่านเป็นศิษย์เอก ท่านฝึกจากหลวงปู่เทียนจนได้สัมผัส ท่านเอามาบอกพวกเรา เราก็นำมาปฏิบัติ การเจริญสติสิบสี่จังหวะเดินจงกรม กายเคลื่อนไหวใจรู้ เห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจคิดนึก เราก็ต้องได้สัมผัส เราก็มารวมตัวกัน เพื่อที่จะแสดงออก เป็น มุทิตาจิต เป็นความกตัญญูเพื่อเป็นพลังประกาศ บอก ให้กว้างขวางมนุษยชาติทั้งโลกนะ ได้มารู้เรื่องนี้นะ ความคิดนะ มันเป็นกับดัก ถ้าเราหยิบมาใช้มันเกิดคุณค่า แต่ถ้าความคิดมันใช้เรามันฆ่าคุณ มันฆ่าเรา เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น หลวงปู่เทียนให้เราได้สัมผัสเรื่องรูปนาม เราปฏิบัติเราก็ได้สัมผัสการเคลื่อนไหวเราก็สัมผัสรูปนาม สัมผัสนามรูปเวลาเกิดความคิดขึ้นมา มีสติมีตาในมันก็ต้องเห็นธรรมชาติ เห็นกฎของธรรมชาติกฎของกรรม กุศลกรรมอกุศลกรรมอยู่ที่ความคิดกรรมไม่ยิ่งใหญ่ แต่ธรรมชาติมันยิ่งใหญ่ เราก็จึงเนี่ยแหละ ให้มันเห็นความจริง กายเคลื่อนไหว มีสติรู้สึกตัว มีสติระลึกรู้ความรู้สึกตัวสติมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาทำให้มันว่องไว เห็นรูปธรรมนามธรรม เห็นอาการของรูปธรรมนามธรรม เห็นสมมุติเห็นบัญญัติ เห็นไตรลักษณ์ การเกิดขึ้นการดับไป หรือมันจะตั้งอยู่ก็ตามมันคือสภาพธรรมทั้งหมด อย่างเนี้ย นะ มีเวลาเหลืออยู่อีกห้านาทีจะเป็นเวลาสิบนาฬิกา เราก็มารวมพลังกัน คนเก่าๆก็ลองเคลื่อนมือรู้สึกตัวเป็นปฏิบัติบูชากัน คนใหม่ๆ ใครไม่เคยปฏิบัติแนวหลวงปู่เทียนมาบ้างยกมือขึ้น โอ้เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นฉวยโอกาสนี้เลยนะ ฟังแล้วน้อมมาทำทันที นะเพื่อเกิดคุณค่าสูงสุดนะ เอาสิ่งที่ยินมากระทำทันที หลวงปู่เทียนก็ มรณภาพไปแล้วนะ หลวงพ่อเขียนท่านก็สั่งลาแล้วเมื่อสักครู่ เราจะอยู่กับใครถ้า เราไม่มีนะรูปแบบการปฏิบัติธรรมกัน อันตราย ลางร้ายลางสังหรณ์เกิดมาทันที ในขณะที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละ อ่ะคนใหม่นะ มือซ้ายมือขวาวางไว้ที่หัวเข่า ก็จะพูดโยนโยนไป ใครจะน้อมมาฝึกมาหัด มาเรียนรู้ปฏิบัติก็ เป็นประโยชน์ ก็ทำไปพลิกมือขวาตั้งให้รู้สึกตัว มีมือไหมมือ มือขวามือซ้ายเอาไว้ที่เข่านะพลิกมือขวาตั้งให้รู้สึกตัว ยกขึ้นมา รู้สึกตัว มาทับที่สะดือรู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตั้งรู้สึกตัว ยกขึ้นไป รู้สึกตัว ทับหลังมือขวา รู้สึกตัว เคลื่อนมือขวาขึ้นมา รู้สึกตัว ออกไป รู้สึกตัว วางตั้งไว้ที่เข่า รู้สึกตัว คว่ำลง รู้สึกตัว มือซ้ายเคลื่อนขึ้นมา รู้สึกตัว ออกไป รู้สึกตัว ตั้งไว้ที่เข่า รู้สึกตัว คว่ำลง รู้สึกตัว อีกเที่ยวหนึ่ง พลิกมือขวาตั้งรู้สึก ยกขึ้นไป รู้สึก ทับที่สะดือ รู้สึก ซ้ายพลิกตั้งรู้สึก ยกขึ้นไป รู้สึก ทับหลังมือขวา รู้สึก เคลื่อนมือขวาขึ้นมารู้สึก ออกไป รู้สึก วางตั้งไว้ที่เข่า รู้สึก คว่ำลงรู้สึก มือซ้ายเคลื่อนขึ้นมารู้สึก ออกไป รู้สึก วางไว้ที่เข่ารู้สึก ความรู้สึก อันนี้คือรูปแบบนะ เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายให้สติได้ระลึกรู้นะ พอมันรู้บ่อยๆจนเป็นนิสัยเกิดสมาธิ จิตมันตั้งมั่นขึ้นมา มันจะเห็นอะไรไปอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่ง คิดแล้วก็โกรธคิดแล้วก็โลภคิดแล้วก็หลงคิดแล้วก็รักคิดแล้วก็ชัง คิดแล้วก็อิจฉาริษยาคิดแล้วก็เหงาคิดแล้วก็เศร้าคิดแล้วก็กังวล คิดแล้วขี้น้อยใจขี้เบื่อสารพัด พอมีสติรู้ทันมัน ตัดมาเป็นปกติกลับมาเป็นปกติทันที ทันควัน นะ เพราะนั้นเราจึงนี่แหละ ต้องฝึกต้องหัด หลวงปู่เทียนได้ชี้นำเอาไว้นะ จนวันที่สิบสามนะ กันยายนถูกกำหนดไว้นะ ให้เป็นวันหลวงปู่เทียน มันตรงกับที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศชัด มนุษยชาติทั้งโลกนะ ติดกับความคิด ให้ช่วยกันรณรงค์เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก หกพัน กว่าล้านคนในโลกนี้ถ้าไม่รู้เรื่องนี้นะ เสียดายชีวิตมันน่าเสียดาย ก็จึงนะได้ชี้นะ ได้บอก เราก็ฟังน้อมเข้ามาสัมผัสได้เหมือนกันทุกคน เพราะมันคือสัจจะ เป็นสูตรสำเร็จสำเร็จอึดใจเดียวสู่การรู้แจ้ง สูตรสำเร็จอึดใจเดียวนะ ทุกครั้งที่กลับมารู้สึก รู้สึก จิตก็คืนสู่สภาวะปกติของจิตทุกครั้งไปนะ ดังนั้นอาตมาก็เห็นว่าสมควรแก่เวลานะตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาตามกำหนดการ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ท้ายสุดนะก็จะให้หลวงพ่อเขียนท่านได้สรุปนะ เป็นการให้ศีลให้พร
ต้องรับผิดชอบช่วยกันของจริงต้องรับผิดชอบช่วยกัน ของไม่จริงต้องปฏิเสธ ให้ได้ในชีวิตของเรานับหนึ่งจากตัวเรานี้แหละ ความหลงไม่จริงอ่ะเราจะเปลี่ยนไม่หลง มันโกรธไม่จริงเราจะเปลี่ยนไม่โกรธอย่าให้ความโกรธสั่งงานสั่งการเรา อย่าทำตามความหลงอย่าทำตามมันความทุกข์เนี่ย บางทีเรามีความคิดก็เป็นทุกข์ ภาษาคิดเฉยๆก็ทุกข์ คิดขึ้นมานอนไม่หลับก็มีนะ ความคิดน่ะ มันยิ่งใหญ่หรือ มันเกิดเป็นอาการอันหนึ่งที่เกิดกับจิตใจเขาเรียกว่านามธรรม มันไม่มีตัวมีตนให้ความคิดสั่งให้นอนไม่หลับให้ความคิดสั่งให้โกรธให้ทุกข์มันไม่ใช่ ต่อไปเราจะไม่ให้ความคิดมาสั่งเราเราจะสั่งความคิดเราจะใช้วันความคิดนี้ เราจะใช้กายใช้ใจ เรามีสิทธินะมันหลงมีสิทธิไม่หลงเนี่ยสิทธิของเราเนาะ มันโกรธเรามีสิทธิไม่โกรธเนี่ย มันทุกข์เรามีสิทธิไม่ทุกข์เนี่ย เป็นธรรมที่สุด
เขากำหนดไว้ให้สิบโมงครับ
เพราะนั่นการบรรลุธรรมคือทำอย่างนี้แหละ หลวงพ่อเทียนบรรลุธรรมหนึ่งเห็นรูปเห็นนามนะ เห็นไตรลักษณ์ เห็นสมมุติบัญญัติเห็นวัตถุอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับรูปกับนามเนี่ย เห็นความคิดเป็นครั้งสุดท้าย อยากตะโกนเลยเอาต่อนนี้ไปกันว่าความทุกข์ที่เกิดจากความคิดจะไม่มีอีกแล้ว ยกเลิกเลย ยกเลิกกันเลยหมดเนื้อหมดตัว ไม่มีอะไรใช่ให้เราใช่เราจะใช่มันเราจะไม่เป็นอะไร เราจะไม่เป็นอะไรกับอะไรทั้งหมดที่เกิดกับรูปกับนามนี้เป็นอิสระที่สุดเลยยิ่งใหญ่มาก เรียกว่ามงกุฎธรรมสุดยอดไม่เป็นไรกับอะไรที่มีอยู่กับกายกับใจนี้มันจะเห็นอย่างนี้ เห็นไม่เป็นเนี่ย เห็นไม่เป็นไปกับมันเนี่ย ชีวิตของจริงอิสระ เหนือยิ่งใหญ่ คำว่าเห็นไม่เป็นยิ่งใหญ่กับชีวิตของเราใช่เฉพาะกับเรานะ ในรูปในนามนี้ นี่มันแสดงออกมา จึงเรียกว่าเหนือการเกิดแก่เจ็บตายพุทธเจ้า พ้นจากสิ่งเหล่านี้ ถ้าไม่พ้นจากสิ่งนี้ไม่ต้องเรียกว่าพุทธเจ้า เพราะข้ามล่วงความเกิดแก่เจ็บตายได้ ไม่ได้ตายความตายไม่ได้เจ็บความเจ็บไม่ได้แก่ความแก่ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ ยอดของชีวิตเรามงกุฎธรรมคือมันไม่เป็นอะไรเนี่ย มันมีอยู่กับชีวิตเราทุกคนนะ เวลาท่านหลงให้มองแต่ความไม่หลง ข้าม มันคนละฝั่ง ข้ามฝั่งไปนะมันหลงอยู่ฝั่งซ้ายไม่หลง มันทุกข์อยู่ฝั่งนี้ไม่ทุกข์ อยู่ฝั่งโน้นจงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มันน้ำ จงละมันเสียข้ามมาทางนี้มันหลงไม่หลง ครั้งที่หนึ่งมันหลงครั้งที่สองไม่หลงมันโกรธไม่โกรธมันทุกข์ไม่ทุกข์มันเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรมัน มันจะถึงฝั่งขึ้นฝั่งแห่งพระนิพพานในในชีวิตเรานี้เพราะนั้นวันนี้นะ ตามกำหนดเวลาก็หนึ่งชั่วโมงก็หมดเวลาพอดี จึง ขอให้ท่านทั้งหลายด้วยความตั้งใจถ้าปฏิบัติตามธรรมจริงๆนะ จะต้องถือโอกาสได้พบเห็นกับสภาวะธรรมที่มีอยู่ในอย่างนี้คือ เกินเหนือการเกิดแก่เจ็บตายในชีวิตในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกคนทุกคนนั่นเถิด